สวัสดีพี่น้องลูกหลานสุผู้ทุกคน ลุงจานสีมายามพี่ยามน้องมือนี้ ก็มีนิทานก้อมมาฝากพี่น้องหลายเรื่องอยู่ เป็นสิบสิบเรื่องพุ่นละ นิทานก้อมเรื่องทั้งอิฐที่ลุงจานสีสิเล่าสู่พี่น้องฟังนี่มีชื่อว่า แล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณา <laughs> โปรดสังเกต ว่าเป็นโจรธรรมดาเด้ ขุนโจร ก็เป็นเรื่อง โจรปล้นรถโดยสารนี่แหละนั่งอยู่นี่เนี่ยมีไผเคยนั่งรถโดยสารแล้วถือโจรปล้นแน่มีบ่ โอ้แม่ใหญ่เตี้ยเคยนั่งรถโดยสารแล้วถือโจรปล้นเนาะเอาฟังเบิ่งเด้อมันสิคือเหตุการณ์ที่แม่ใหญ่เตี้ยถือโจรปล้นบ่เรื่องนี้เนาะ เรื่องแล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณานี่ก็มีอยู่ว่า มีโจรอยู่กกหนึ่ง มือหนึ่ง โจรกกนี่มันก็ว่างแผนสิปล้นรถโดยสารขุนโจรก็ใส่สมุนคนหนึ่งรับไปโบกรถทำเป็นผู้โดยสารธรรมดาเนี่ย โชเฟอร์เห็นผู้โดยสารโบกรถก็ต้องจอดก็เป็นธรรมดาของโชเฟอร์
ยังอยู่กับพี่เสือ บ่ต้องตกอกตกใจ นี่คือการปล้นธรรมดานี่ละ ถ้าบ่มีการขัดขืน ก็บ่มีหยัง แต่ถ้าขัดขืน ตายลูกเดียว เพราะฉะนั้น อย่าให้พวกเขาต้องเปลืองลูกปืน
ขึ้นซื้อว่าโจรอาชีพมันก็คือปล้นน่ะเนาะ ปล้น ฆ่า แต่ว่าขุนโจรซุ่มนี่นะ มีสันดานผิดกับขุนโจรซุ่มอื่นๆเลย คือนอกเหนือจากสิปล้นฆ่าแล้วมันก็ยังมีข่มขืนแถมน้ำอีก สำหรับแม่หญิง แล้วมันก็บังคับให้โชเฟอร์เนี่ยแล่นเข้าไปในทางเปลี่ยวเส้นหนึ่งเข้าไปในป่า
เลี้ยวเข้าถนนทั้งหน้าฮะ พอเลี้ยวตาย
มาโซเฟอร์ไว้ ผู้ชายลงรถให้มัดตีหนึ่งมาคุมผู้หญิงไว้ เร็ว คนทีละคน ไป เฮ้ย มาปลดออกปลดออกเออย่างยึกยักเอาออกให้มัด นี่นะนี่ตาย ไปบุญ บุญไปเร็วออกมาหมดเร็วเก็บของเร็ว นี่เอาผู้หญิงสี่คนลงมา ไปบ่ต้องย่านดอกบ่ได้ขาได้แกงดอก ขอนอนน้ำเสือๆผู้ได้ขัดขืน ขาตายหมดกันรถ ตายดีนะบัดซับมึงเอา
ขุนโจรกับลูกน้องสามคนรวมเป็นสี่คนนี่ก็พาแม่ญิงสี่คนนั่นเข้าไปในป่า จัดการข่มขืน หลังจากขุนโจรกับลูกน้องสามคนนี่ข่มขืนแม่ญิงสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็พาออกจากป่า เอามาขึ้นรถ
สิให้ยังก็เราก็ได้เดี๋ยวนี้ มัดสี่คนเอาไว้ ถุงผู้หญิงที่เหลือ ลงรถให้มัด เร็ว
ที่นี่คนที่บ่ถือมัดก็เหลือแม่ญิงอยู่ห้าคนในจำนวนห้าคนนั่น
ลงมาเร็ว
มีผู้หนึ่งยังนั่งอยู่ท้ายรถเป็นผู้เฒ่า
เร็ว
ท่านคุณโจร ท่านคุณโจร โปรดละเว้นไม่ไงละไหวจะคนเนี่ยถอ เราเฒ่าแล้วอย่าข่มขืนเราถอ
หยุดบักโซเฟอร์ เรื่องนี้มึงอย่าเสือกมันเป็นเรื่องของมึงเรื่องนี้แล้วแต่ท่านขุนโจรพิจารณา
หยุด บักโซเฟอร์ มึงอย่าเสือก บ่แม่นเรื่องของมึง เรื่องนี้น่ะแล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณา เรื่องนี้ยังมันจบเลยอยากฟังต่อบ่ หลังจากที่ขุนโจรได้ฟังโซเฟอร์ วิ่งว่อนร้องขอแล้ว ขุนโจรก็เกิดสำนึกได้บาปบุญคุณโทษเออมันแมนคือโซเฟอร์เบาอีหลีเว้ย ขุนโจรก็เลยเกิดสำนึกบาป
อืมเขาเห็นดีน้ำโซเฟอร์ เขาสำนึกบาปบุญคุณโทษเขาบ่ข่มขืนเจ้าดอก
คุณโจรจะเป็นมึงสัวสมความเขาวางเนาะ
เขาว่าจังได
บ่มีสัจจะในหมู่โจร
เอ๊ะเรื่องนี้อีหลีมันก็เป็นนิทานก้อมสำหรับผู้ใหญ่ฟังเนาะ เล็กๆน้อยๆนี่ฟังฮู้เรื่องบ่เนาะเรื่องมันหนึ่งหั่น หึ ฮู้เรื่องบ่บักล่ะ เอาถ้าฮู้เรื่องให้ลูกจานสีถามแน่ เป็นหยังแม่ยายเตี้ยเราจังซี่หน้าด่าโซเฟอร์
เพราะว่าไม่ไงเตี้ยอยากได้ผัว
อ้าว แสดงว่าที่ท่านที่ท่านความเรื่องนี้สื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้ เออเรื่องต่อไปนี่อยากให้ถึกอกถึกใจลูกหลานเล็กๆน้อยๆนะจะเอาเรื่องอย่างดีเนาะ เอาเรื่อง ซื้อผีปอบ แต่มันอยากเป็นตาย้านนะในเรื่องนี่สิฟังบ่ล่ะ ฟังเลยสินอนหลับบ่ล่ะคืนนี่ เอออ้าว เรื่องซื้อผีปอบนี่ก็มีอยู่หวา แม่ยายเจียม เจ้าของห้านซ้ำ เล่าถือไทบ้านเขาลือเขาซาว่าเล่าเป็นปอบบ่มีลูกบ่มีผัวอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ห้านเล่านี่พอคำลงแรงมานี่เงียบกริบบ่มีไผกล้ายางผ่านอาหารเราเลย ย้อนว่าย่านเรา ที่นี่แรงมือหนึ่ง แม่ยายเตี้ย <laughs> เล่ากะเฮ็ดยังอยู่ยังกินสู่พี่น้องที่มายามเล่า อาหารก็มีผัดเผ็ดหมูปลาผัดบักแตง ผัดเผ็ดดิมันต้องมีนมสดมาใส่แม่นบ่เออแบบไทยเลยล่ะเออผัดบักแตงก็ต้องมีไข่มาใส่ ที่นี่ขณะที่แม่ยายเตี้ยเรากำลังปรุงอาหารอยู่เราคิดขึ้นมาได้ว่าเราขาดเครื่องปรุงอยู่สามอย่าง
หามหามหาแม่แน่ ซื้อหัวหอมห้าบาทนมสดรสจืดกล่องหนึ่ง ไข่ไก่สองหน่วย อ้าวแม่ไส้เป็นหยังคือบ่ไปล่ะ
ค่อยค่อยค่อยย่านผีปอบ
คนรุ่นใหม่คือยังมึงก็ยังสิงมงายอยู่เนาะบักหาม เอาไปซื้อมา คันผีปอบมันสิแตกแดกมึงอีหลีกะมันก็ฟ้าแลนมาบอกกูกูสิเสกคาถาไปปราบมันเองกูนี่ล่ะแม่ผีปอบ
ซื้อหยังแน่ก็แม่
เห็นบ่ล่ะมึงคาจะย่านมึงก็เลยบ่จือ ซื้อหัวหอมนมสดไข่ไก่
ซื้อหัวหอมนมสดไข่ไก่
ซื้อ อันมึงย่านมึงลืมมึงก็ย่างทองไปตีล่ะ
บักหำนี่มันก็สลาดเติบอยู่ได้มันก็มีเทคนิคในการจื้อมันอยู่ได้ ย่างไปก็เฮ็ดจังซี่ไป เอามือสี่หัว สี่นม และสี่เป้ากางเกง ไปจังซี่ล่ะ จนเราไปสวนทางกับหมู่นักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
มึงเห็นอย่างของมึงวะบักหำ กูท่องแนวกูสิไปซื้อกูย่านกูลืม มึงสิไปซื้อหยังวะ ซื้อหอมนมสดไข่ไก่ อีหยังของมันวะ ซื้อ ซื้อ